ทรงขนานนามพระองค์เองว่า พุทธะ การสนทนากับโทณพราหมณ์ เริ่มในที่นี้ด้วยพราหมณ์ทูลถาม ท่านผู้เจริญของเรา ท่านเป็นเทวดาหรือ พราหมณ์เอ่ย เราไม่ได้เป็นเทวดาดอก ท่านผู้เจริญของเรา ท่านเป็นคนธรรพ์หรือ พราหมณ์เอ่ย เราไม่ได้เป็นคนธรรพ์ดอก ท่านผู้เจริญของเรา ท่านเป็นยักษ์หรือ พราหมณ์เอ่ย เราไม่ได้เป็นยักษ์ดอก ท่านผู้เจริญของเรา ท่านเป็นมนุษย์หรือ พราหมณ์เอ่ย เราไม่ได้เป็นมนุษย์ดอก ท่านผู้เจริญของเรา เราถามอย่างไรอย่างไร ท่านก็ตอบว่ามิได้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ถ้าเช่นนั้น ท่านเป็นอะไรเล่า พราหมณ์เอ่ย อาสวะเหล่าใด ที่จะทำให้เราเป็นเทวดา เพราะยังละมันไม่ได้ อาสวะเหล่านั้น เราละได้ขาด ถอนขึ้นทั้งรากแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดด้วน ไม่ให้มี ไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว พราหมณ์เอ่ย อาสวะเหล่าใด ที่จะทำให้เราเป็นคนธรรพ์ เป็นยักษ์ เป็นมนุษย์ เพราะยังละมันไม่ได้ อาสวะเหล่านั้น เราละได้ขาด ถอนขึ้นทั้งรากแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดด้วน ไม่ให้มี ไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว พราหมณ์ เปรียบเหมือนดอกบัวเขียว บัวหลวง หรือบัวขาว มันเกิดในน้ำ เจริญในน้ำ โผล่ขึ้นพ้นน้ำตั้งอยู่ น้ำไม่เปียกติดมันได้ ฉันใดก็ฉันนั้นนะพราหมณ์ เรานี้เกิดในโลก เจริญในโลกก็จริง แต่เราครอบงำโลกเสียได้แล้ว และอยู่ในโลก โลกไม่ฉาบทาแปดเปื้อนเราได้ พราหมณ์ ท่านจงจำเราไว้ว่า เป็นพุทธะ ดังนี้เถิด เอวัง